ไป เอาเป็นอะไรดีอะ มันไม่มีคนมาเล่นน่ะ แสดงว่าเล่นไม่ได้ใช่ป่ะวันเนี้ย ไปจับคู่เลย เข้าเกม เลือกตัวไหนดี เอาตัวใหม่ไหม หรือว่าเอาตัวนี้ดี เอาตัวนี้ดีกว่า
ถึงเขาจะมีเรื่องเดือดร้อนก็ไม่ควรที่จะซ้ำเติมเขา
เอาเป็น โอเค หุยไม่มีใครมาดูเลยอ่ะ จะเล่นได้ไหมเนี่ย บอกเลยว่ากาก <laughs> บอกเลยว่ากาก กำลังมานะเดี๋ยว รอสักครู่ ถ้าไม่ได้พูดบ้างก็แสดงว่า เรา กำลังต่อสู้อยู่แล้วก็ไม่ค่อยสนใจ ช้าจังเลย วิวค่ะ ไป เราเพิ่มมาไหนก่อนเดียว เอานี้ก่อนแล้วกัน ไปลุยกันเลย วิ่งช้าจังเลยวะ ไม่มีใครตามเรามาเลยอะ ไปเราจะไปเรื่อยๆ ว้าย ว้าย ชิบหายแล้ว ตายแน่เลย ไม่นะ ไม่ ข้าจะไม่ยอมตาย
แม่จะบอกว่าตอนนี้พวกเราย้ายบ้านแล้วนะ
ข้าจะไม่ยอมตาย ข้าจะไม่ยอมตาย ตายแล้วตายแล้วตาย กูว่าแล้วไง ว่าแล้วไง โอ้บอกแล้วว่ากาก กากมาก เพิ่งเล่นนะ ก็เลยกาก ปะ ไปทางนู้นดีกว่า ว่าตัวนี้กากเลย มันต่อสู้แต่ละที เหมือนไม่ได้ต่อสู้เลยอะ ไปเลยพวก มาสิ ไม่กล้าเข้าไปอ่ะ ไม่อยากเสี่ยง เดี๋ยวตาย ก็ หนีทำไมคะ โอ้ยโอ้ยดังดังดัง ยิงมันเลยลูก ยิงมัน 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 แน่นแหละ ตายซะ โอ้ไม่น่าเลือกตัวนี้เลยอ่ะ มันกากอ่ะ ว้ายไม่เข้าไม่เข้า เดี๋ยวโดนยิง เดี๋ยวตาย มาสิ เดี๋ยวพ่อจัดการเองนะลูก ไปเลยลูก นั่นแหละลูก ไม่ ฉันไม่เข้า ฉันจะรออยู่ปากกันนี่นี่แหละ ไม่ ฉันจะไม่เข้า ออกมาสิแน่จริง มาสิ มาสิ มาสู้กัน ชิบหายแล้วเดินออกมาสิ ไม่เก่งเลยว่ะตัวเนี้ย โอ้โห ไปเลยลูก ไปเลยลูก
ก็เป็นอันว่า โรงเรียนของเรามีคนเก่งเจ้าของนัยน์ตาแสนเศร้าเพิ่มมาอีกหนึ่งคน เพียง
สู้มัน สู้มัน
เธอ
สู้มัน สู้มัน สู้มัน
เราขอนั่งด้วยคนสิ
อย่าหนีสินายอย่าหนี วันหลังไม่เอาตัวนี้แล้ว
อย่าถ่อมตัวนะ
แต่ก็อยากลอง
ว่าอาร์มเนี่ยเรียนเก่งทุกวิชาเลยนะ
ไม่หรอก เราเนี่ยเล่นกีฬาไม่เก่งเลย
เฮ้ยเหมือนกัน พละเนี่ยยากสุดๆอ่ะ เอออาร์มสนใจอยากแข่งตอบปัญหาภาษาอังกฤษกับเราปะ เรากำลังหาลูกทีมอยู่พอดีเลย
ก็ได้นะ แน่ใจเหรอ
แน่ดิตกลงนะสู้ๆ
ไม่มีใครมาดูเลยอ่ะ ฮัลโหล มีใครอยู่บ้างไหม
ทำอะไรกันอะ มีจับไม้
เสียใจนะเนี่ย
เอาบ้างดิ อาร์มเราอ่ะ ชื่อพุดดิ้งนะ
ชื่อแปลก
พี่พุดดิ้งจับมือ เราคุณครู มันไม่ใช่เรื่องของเด็กไปไกลเลย ไม่ฟังพี่พุดดิ้งต้องเช็ดให้หนูนิ่มก่อน ไม่อย่างนั้น
ตัวใหญ่ซะเปล่าไม่เก่ง ตัวใหญ่ซะเปล่าไม่เก่งเลยเลย
อยากกินอะไรรีบไปกินเลย
เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยว
ยุงกัด
หน้าตาติ๋มๆแบบเนี้ย ร้ายเหมือนกันนะเว้ย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อย
มาเต้ท่าทำเป็นติ๋มแล้วมานั่งยิ้มหวานให้ปองแบบเนี้ยมันฆ่าหัวชัดๆเลยนี่หว่า เฮ้ย ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ท่าทางเฉยๆนะแกอย่าคิดมากไปหน่อยเลย เฮ้ยชอบนะเว้ย มาเลย กูโลกสวย ระวังไว้ดีอ่ะ คนอย่างไอ้อาร์มเนี่ย ถ้าเกิดมันไม่กลัวจริงๆอ่ะ มันไม่ต้องย้ายมาเรียนที่นี่หรอก ไอ้นะ ไปว่าไอ้มันโลกสวยเนี่ยฉันว่าแกอะโลกมืดมากกว่าว่ะ มโนเก่งไปเปล่ากินข้าวเว้ยเสือล่างไปเฮ้ย